สบายดีสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจนก็มาเที่ยวนครนายกจังหวัดนครนายกนะคะ ก็คือมาเที่ยวน้ำตก อยากมาดูน้ำตกที่เมืองไทยมันเป็นยังไงบ้างก็เลยมาที่นครนายกนะคะ ก็ทีนี้และทีเนี้ย ก็มาพักอยู่ที่บ้านสวนคุณยายนะคะ เป็นแบบ feel เหมือนบ้านเหมือนสวน แต่ว่าจัดให้เป็นมีให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวได้พักด้วยนะคะ ก็คือเป็นบรรยากาศเหมือนบ้านเลย แล้วก็จะมีสวน ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นเงาะนะคะ เงาะแล้วก็ หมากอะไรไม่รู้หนูก็จำชื่อหนูก็ไม่รู้ชื่อของเขานะคะ แต่ที่รู้ๆคือเงาะหนูก็เพิ่งเคยเห็นเงาะครั้งแรกว่าแบบเฮ้ยเงาะเป็นแบบนี้ต้นเขาเป็นแบบนี้ก็คือคล้ายๆกับใบลำไย หมากลำไย
อืม
ใบเอียงคล้ายๆกันกับหมากลำไยเลย เดี๋ยวหนูจะพาไปดูนะคะว่าเข้ามาคือวันนี้นะคะที่หนูมาพักก็จะเป็นห้องคืนละ800 บาท คือแบบ
สองคน
บรรยากาศดีมาก2คนมากับคุณอานะคะ วันนี้มากับคุณอาและจะพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง ในบ้านสวนคุณยายนะคะ นี่ หน้าก็จะแบบว่าถ่ายรูปได้ feel เหมือนบ้านมาบ้าน <laughs> เหมือน feel เหมือนมาบ้านญาติค่ะ
เอาอันยา
<laughs> นี่ค่ะ พอเข้ามาก็จะเป็น มาเช็คอินก่อนนะคะ
ติดต่อสอบถาม
จองเป็นออนไลน์ก็ได้นะคะ ก็มาเช็คอิน
Agoda ก็ได้ จอง Agoda
ผ่านนี่ก็คือจะมีแต่ละห้องนะคะ ก็จะมีไซส์ที่แบบใหญ่แตกต่างกัน ก็จะมีถ้ามา2คนก็จะเป็นห้องเล็กๆ แต่ว่ามันเป็นแบบเหมือนบ้านนะคะ แบบอยู่ส่วนตัวแบบเป็นล็อกเป็นล็อกอะค่ะ แล้วก็ถ้ามาเป็นครอบครัวก็จะอีกราคาหนึ่ง7 ท่านก็
เจ็ด
4,500
ไม่ใช่สี่เจ็ดท่าน
7 ท่าน 4,500
เออ
แล้วก็ 11 ท่านนะ
11
8,000 นะคะ
อืม
เนี่ยมีสระว่ายน้ำนี่
มีสามคนด้วยใช่ไหมมีสาม
มี3คน 2,000 ถ้ามา3คนอ่ะ
อืม
2,000แต่
มันจะเป็นห้องห้อง
หนูมากับคุณอา2ท่านอยู่ที่คืนละ800 บาท ถูกมาก นี่ก็จะมีสระว่ายน้ำตรงนี้เป็นจุดเช็คอินนะคะเช็คอินเช็คเอาท์ ก็จะมีสระว่ายน้ำ แต่เห็นที่นี่มีแบบเป็น จัดที่จัดงานสัมมนาอะไรต่างๆใช่ไหมคะ
จะ เรียงก็ได้
นี่ อันนี้ก็คือเป็นสระว่ายน้ำ ถ้าใครที่แบบว่ามาเที่ยวนครนายกมาเที่ยว ที่นี่มันจะแบบว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเขาอะไรต่างๆ มาเที่ยวก็มาพักที่นี่ได้ คือหนูไม่ได้แบบว่า คือหนูมาพักแล้วหนูก็เลยอยากบอกต่อสำหรับใครที่แบบว่ามา นครนายกก็มาพักที่นี่ได้บ้านสวนคุณยายนะคะ นี่เป็นสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำที่แบบว่าเป็น ทุกคนที่มาพักก็สามารถมาเล่นน้ำตรงนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะนี่เล่นน้ำเล่นน้ำแบบเบิดมือเบิดคืนก็ได้แล้วแต่ กลับไปนอน ก็จะมีที่พักอันนี้ก็จะเป็นห้องนะคะเนี่ยนี่
อืม
จะเป็นโซน เป็นโซนเป็นห้องเป็นห้อง
ห้องครอบครัวห้องครอบครัว 7คน
ตรงนู้น ตรงนู้นก็มี ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นห้องครอบครัว มาเป็นครอบครัวนี่ ก็จะมีเป็นห้องแบบนี้เลยออกมาก็จะเจอสระว่ายน้ำใช่
7 คนแล้วก็ 11 คน
ก็จะมีเป็นสุเป็นฝั่งนู้นด้วยเป็นโซนฝั่งนู้นนะคะก็จะมีเป็นห้องฝั่งนู้นจะเป็นแบบเป็นล็อกเป็นล็อก
เหมือนพูลวิลล่านะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีเป็น ที่มีกิจกรรมต่างๆด้วยนะคะที่แบบว่า มีขับรถ
เพนบอลขับรถ ATV
ATV แล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายประมาณ
ล่องแก่ง
เออลองแก่ง
ก็ถามที่
ก็ต้องน่าจะต้องจ่ายเพิ่มถ้าเราจะเล่นกิจกรรมพวกนั้นก็ต้องจ่ายเพิ่ม
ใช่ ก็ถามที่ information ก็ได้
ใช่ค่ะนี่ประชาสัมพันธ์
ว่าจะไปไหน
ว่าเราจะเล่นกิจกรรมได้ก็สามารถแบบว่ามาติดต่อทางประชาสัมพันธ์
จริงๆสถานที่ที่เรามามันอยู่ใกล้ๆกับพวก แหล่งท่องเที่ยวอะนะจริง
ใช่ค่ะเป็นโซนที่แบบแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ที่พักก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายเราสามารถเลือกได้เลยแต่ที่หนูมาพักที่นี่ก็คือเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งก็เป็นเหมือน feel แบบเหมือนมาบ้านนะคะเหมือนมาบ้านญาติ
ๆมันเงียบๆนะ
เงียบๆแต่ว่าตอนช่วงที่เป็นหยุดยาวหลายวันนะคะที่นี่เต็มเลยเต็มหมดเลย นี่ก็จะดูดิมีเป็นสวนแบบ เดี๋ยวฉันจะพาไปดูเงาะ มีลูกด้วยนะคะ มีหมกหุ่งพ่อมพูนะ อีกโซนหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นโซนเป็นแบบว่าเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นแบบบ้าน
อันนี้เป็นห้องสองคน
ใช่ค่ะ เป็นห้องสองคน อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่แบบเป็นห้องที่เราไปดูตรงสระว่ายน้ำ อันนี้คือทางด้านหลัง
อืม
สระว่ายน้ำคือทางด้านหน้า
อันนี้จะเป็นห้อง11คนนะ11
อันนี้ ห้องที่หนูมาพักกับคุณอาเดี๋ยวหนูจะพาเข้าไปดูข้างใน คือแต่ว่าเราพักไปแล้วนะคะ <laughs> อันนี้คือห้องสองคน อันนี้คือคืนละ800นะคะ
แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์มันจะขึ้นมาประมาณ1,200รวมอาหารเช้า
อ๋อถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะราคาอีกราคาหนึ่งก็ประมาณ1,200รวมอาหารเช้าด้วยนะคะ
เรามาวันธรรมดา
ใช่มาทำวันธรรมดาก็จะถูก นี่ค่ะ นี่เป็นห้องประมาณนี้เข้ามาข้างใน ก็จะเป็นเตียง
มีสวน
เป็นเตียงนอนได้สองคน ใช่ค่ะ ก็จะมีตู้เย็นแล้วก็จะมีใบนี่
ต้มมาม่าได้
<laughs> ต้มมาม่าได้ แล้วก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจนี่นะคะ ก็จะมีทุกห้องเลยที่เขาให้ นี่ล่องแก่งขับรถ ATV
เป็นบอล
เพนบอร์ดเพนบอล
บีบีกัน
อันนี้ ดีการคืออะไรยิงปืนเหรอคะ
ยิงปืนค่ะ
อ๋อ
ล่อง
ล่องแกะ ล่องเรือเหนือเขื่อน
ขับรถโกคาร์ท
ขับรถโกคา โกคาร์ท <laughs> กับรถโกคาร์ทและกิจกรรมที่น่าสนใจอื่นๆนะคะ นี่ก็มีหลากหลายก็สามารถแบบว่าถ้าใครอยากแบบเล่นเนี่ยได้ก็ติดต่อ ทางด้านหน้าเลยค่ะ ก็จะมีกฎระเบียบต่างๆดดๆประมาณนี้ค่ะบาบา หลายอย่าง
ก็จะมีที่
นี่
ต้มกาแฟต้ม
ใช่ค่ะ
มาม่าได้
มีทีวี
ลองเปิด
นี่
ตู้นี้ก็แขวนได้ ลองเปิด
อันนี้เป็นตู้ เสื้อผ้า นี่ค่ะ เป็นเสื้อผ้าได้
ข้างนอกก็จะเป็นบรรยากาศ
ข้างนอกก็จะเป็นบรรยากาศสวนนี่ นี่คือสวนเงาะนะคะ
สวนเงาะ
บรรยากาศข้างนอกคือแบบเป็นสวนจริงๆ คืออย่างที่หนูว่าแหละเหมือนมาบ้านญาติ
ดูห้องน้ำ
ในห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านดี
เขาก็ทำสะอาดดีนะ
ใช่ค่ะ นี่จะเป็นโซนห้องน้ำ นี่จะเป็นที่อาบน้ำ ก็จะเป็นสัดส่วนแบบนี้ ก็ถือว่า ดีนะคะ เป็นแบบเหมือนเป็นส่วนตัวนะเจนว่า มันเป็นแบบเป็นล็อกใครล็อกมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็จะเป็นวิวสวน
นี่ต้นเงาะนะ ต้นเงาะนะคะ นี่ หนูชิมไปแล้วด้วย อร่อยมาก คือแบบว่าเงาะที่แบบว่าสดๆจากต้นนะมันก็จะมีรสชาติที่แบบแตกต่าง แต่ว่ามันอธิบาย ไม่ออกอะว่ามันแตกต่างยังไง แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันแตกต่าง จากเงาะที่เราแบบว่ากินที่อยู่ในตลาดอะไรเงี้ย นี่ แต่ว่ายังเขียวอยู่ ช่วงนี้ก็จะแบบว่าฝนตกบ่อยมาก ฝนตกตอนเย็นๆน่ะ ก็จะมีตอนประมาณบ่ายๆก็จะมีฝนตก ตอนเช้าๆเนี่ยแต่ว่าคือเหมือนอากาศมันจะไม่ร้อนมากนะคะ แต่ว่ามันอ้าว มันอบอ้าว
ฝนก็จะตก
ใช่ค่ะ
จริงๆนี้อยู่ห่างจากพวกแหล่งท่องเที่ยวพวกน้ำตกต่างๆก็ประมาณ 2-3 กิโล
น้ำตกนางรองน้ำตกสาลิกา อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะอยู่ในโซนนี้เลย โซนที่พักเนี่ย เข้ามาจากถนนใหญ่ มันก็ จะมีข้างหน้าเป็น บิ๊กซีโลตัสข้างหน้าเป็นโลตัส
รถ
แล้วก็จะมีป้าย แล้วก็เข้ามาหาไม่ยากค่ะ ลอง search Google Map มาถึงเลย ถ้าใครมา นครนายกก็ สวนคุณยายที่พักบ้านสวนคุณยายเนี่ยก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แบบว่าเจนแนะนำ
กินเท่าไหร่ จานเท่าไหร่นะ อันนี้ผัดเกาเหลา
อันนี้70 บาท ข้าวขาหมู แล้วก็ เกาเหลาเนื้อตุ๋น
แล้วขาหมูจานเท่าไหร่
อันนี้น่าจะประมาณ60ค่ะ มื้อนี้นะคะเราก็จ่ายไปทั้งหมด207
อ๋อ
บาท3อย่างมีเกาเหลาแล้วก็
กินกดหมดเลย
ข้าวขาหมูคนละจาน และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงน้ำตกนางรองนี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบเดี๋ยวเจนจะพาไปดู กฎระเบียบ นี่ ถ้าเป็นสีแดงนะคะก็ห้ามเล่นโดยเด็ดขาดสีเหลืองเล่นได้ ด้วยความระมัดระวังสีเขียวคือเล่นได้ปกตินะคะ นี่คือทางลง ตรงนั้นก็จะมีร้านขายกับข้าวนะคะขายเสื้อผ้า สามารถสั่งตรงนั้นแล้วก็มีมาส่งตรง ที่ถึงที่เลย
ริมน้ำตก
ริมน้ำตก คือน้ำหน้าฝนก็จะไม่ใสมากนะคะ แต่ว่าน้ำเย็นมาก เย็นมาก เพราะว่าน้ำที่ตกมาเป็นน้ำที่มาจากเขานะคะ แล้วมันก็ทำให้แบบว่าอากาศบนเขามันเย็น แล้วมันก็ทำให้น้ำที่ไหลลงมาน่ะ เย็นมาก และ EP หน้านะคะ หนูก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ ที่แบบวิวภูเขาแล้วก็น้ำใสมาก และเป็นครั้งแรกที่หนูได้มาที่เขื่อนขุนด่านที่จังหวัดนครนายกนี่นะคะ มาดูเขื่อนคือใหญ่มาก แบบเห็นแล้วตื่นเต้นเลย รอ EP หน้านะคะ